ฉันเคยมีคำถาม สุดท้ายแล้วฉันจะลงเอยที่ใคร
นี่
รักแท้
เหมือนตอนที่อยู่บ้านฉันที่ลอนดอนเลยเนอะ เอางี้ไหม วันนี้เราปาร์ตี้กันดีกว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยจะออกไปซื้อของกินเข้ามาโอเคไหม
ขอขนมกับไอติมด้วยนะครับป้าตุ๊ดคนสวย
จ้า อ่ะว่าไงพวกเราปาร์ตี้กันหน่อยไหม ปาร์ตี้ไง ไม่ปาร์ตี้เหรอ
คือ ฉันตั้งใจจะมาคุยกับเมย์อะ
มีอะไรเหรอคะ
คือว่า
เอางี้ถ้าอยากเป็นส่วนตัวนักแล้วก็เชิญห้องนู้นจ้ะ ไป
ไปจ้ะเมย์
แล้วสองคนนี้ล่ะจ๊ะ ยังเคืองกันอยู่เหรอ
ฉันหายโกรธตั้งนานแล้ว ฉันก็เลย มาเพื่อจะคุยกับอาณา
เอาว่าไงเขามาขอโทษอ่ะ
บอกให้เขากลับไปเถอะ
นางบอกว่าให้กลับไปเถอะ
อาณาเขายังโกรธฉันอยู่อ่ะ
นี่เขาทำอะไรให้โกรธนักหนา
ฉันหายโกรธเขาแล้ว แต่ว่า ก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะต้องคุยกับเขานี่ ชีวิตฉันผ่านเรื่องแย่ๆมาเยอะ ฉันกำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วก็ฉันไม่อยากกลับไปเจอสภาพเดิมๆอีก
หุยอันนี้ยาวอ่ะจำไม่ทัน ฟังเองแล้วกันนะ
เฮ้ย พวกเพียนนี่นะ คุยกันเองก็หมดเรื่องวะดอ
อาณา เธอก็ใช้ชีวิตของเธอไปโดยที่ไม่ต้องตัดฉันออกไปจากชีวิตเธอไม่ได้เลยไง
อย่าดีกว่าค่ะ ฉันเป็นคนโดนตบหัวและไม่ชอบให้ใครมาลูบหลัง ฉันกำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ฉันจะได้อยู่กับพี่ หางานใหม่ทำ แล้วก็ อาจจะไปเรียนต่อ
เรียกว่าชีวิตกำลังเข้าที่ไม่อยากมีใครมาทำให้ปวดหัวว่างั้น
ก็ทำนองนั้น
ไหนพัด นายมีเรื่องอะไรจะคุยกับฉันเหรอ
ก็เรื่อง
ให้ฉันเดานะ นายคงจะมาคุยกับฉันเรื่องที่นายถอนหมั้นกับคุณแพรใช่ไหม งั้น คงจะเป็นเรื่องของ เราสองคน งั้นเรื่องอะไร
ก็เรื่องอนากับพี่ณดลเนี่ยแหละ คือที่ห่วงเนี่ยก็ เรื่องนิสัยของสองคนเนี่ยแหละ ต่างคนต่างก็ถือทิฐิสุดๆทั้งที่จริงๆแล้วในใจก็รู้สึกดีต่อกันนะแต่ว่า ฉันว่าไม่มีใครยอมเป็นฝ่ายง้อแน่ๆถ้าเราสองคนไม่หาทางช่วยกันนะเมย์ฉันว่าพี่ณดลกับอนาไม่มีวันได้ลงเอยกันหรอก
สรุปที่นายมาคุยกับฉันก็คือ จะให้ฉันช่วยเรื่อง พี่ณดลกับอนาใช่ไหม โอเค ฉันจะช่วย แค่นี้ใช่ไหม
เดี๋ยวสิเมย์เป็นอะไรทำไมต้องเปลี่ยนกันด้วยอะ
ใครเหวี่ยง ฉันก็ปกตินี่ ไม่ได้เหวี่ยงอะไรซะหน่อย สรุปมีเรื่องแค่นี้ใช่ไหม
เปล่าจริงฉันก็
งั้นเมย์ขอตัวนะ
เดี๋ยวสิเมย์นี่
ถ้าเธอยังไม่อยากคุยกับฉันตอนนี้ก็ไม่เป็นไร แต่ฉันเองก็อยากให้เธอรู้เอาไว้ ว่าถึงแม้ว่าฉันเคยทำไม่ดีกับเธอ เคยพูดจาไม่ดีกับเธอ ไล่เธอออกจากบ้าน มันก็ไม่เคยมีแม้แต่วินาทีไหน ที่ฉันไม่เคยไม่คิดถึงเธอ
จอร์จ ได้ยินเหมือนป้าตุ๊ดได้ยินใช่ไหม
เดี๋ยวสิเมย์
นะ
อะไรอีก
คุยกันก่อนสิ
คุยเรื่องอะไร ฉันบอกแล้วไงว่าฉันจะช่วย
ฉันไม่เรื่องจะบอกเมย์นะ
บอกฉันเนี่ยนะเรื่องอะไรอ่ะ
ฉัน ไม่ต้องแต่งงานกับคนที่ฉันไม่รักแล้วนะ และฉันก็ ปฏิเสธคุณแพรไปแล้ว
ฉันรู้แล้ว
แล้วเธอรู้หรือยังว่าฉันบอกผู้ใหญ่ไปว่าฉันรักใคร
ฉันรู้แล้ว นายบอกว่านายรักฉัน เพื่อที่จะได้เป็นข้ออ้างปฏิเสธคุณแพรใช่ไหมล่ะ
เมย์มันไม่ใช่ข้ออ้างนะ นี่ สิ่งที่ฉันบอกทุกคนไป มันออกมาจากใจ ไม่ใช่ข้ออ้าง
เอ๊ะ นี่ นายกำลังจะบอกว่า นายรักฉันเหรอ รักฉันแบบเพื่อนอีกใช่ไหม เหมือนที่นายชอบพูดบ่อยๆไง
โอ้ นี่ เมย์นี่ฉันพูดตรงๆแบบนี้เธอยังไม่เก็ตอีกเหรอ เออ ฉันว่าไว้โอกาสหน้าเราค่อย คุยกันดีกว่านะที่ ฉันว่าไว้โอกาสหน้าเราค่อยคุยกันดีกว่านะที่มีเราสองคน ตอนนี้มัน
ก็ดี เสียบรรยากาศเสียมูดหมด
นี่ แล้วทำไมต้องมองหน้าฉันแบบนั้นด้วยล่ะ
ฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่านีน่า อยากไปละเมอหรือเปล่าเนี่ย นีน่า โอ้ เฮ้ย จริงด้วยละเมอ โอ้ยโอ้ยอ๋อนี่แล้วไงอะ มันยังไม่มาอีกเหรอยังไม่มีใครออกมาสักคนเลยอะ โอ้ย อะไรกันนะกันหนาเนี่ยป่านเนี้ยยังไม่ออกมาอีก เฮ้ยนีน่านั่นไงมันออกมากันแล้วอะ
ถ้าเกิดเธอมีอะไรให้ช่วยเนี่ยเธอไม่ต้องเกรงใจนะ บอกฉันได้เลย
ขอบคุณค่ะแต่ คงไม่จำเป็น
นะ เป็นอะไรของแกเนี่ย
เอ้า ก็ไม่จริงเหรอทำไมผู้ชายเนี่ยถึงชอบคิดว่าเราจะอยู่ไม่ได้ถ้าขาดเขา ฉันจะบอกให้นะถ้าบนโลกนี้ไม่มีผู้ชายเหลือสักคนน่ะ ฉันจะเป็นผู้หญิงที่อยู่ได้
เมย์ แต่ยังไงฉันจะแวะมาหาบ่อยๆนะ
อยากมาก็มาสิ เมย์ไม่ใช่เจ้าของบ้านซะหน่อยไม่มีสิทธิ์ห่วงห้ามอะไรหรอก
เอาละเอาละนี่ กลับกันได้แล้วล่ะนะแล้วก็ขับรถดีๆล่ะไว้มาใหม่นะครับสวัสดีครับพี่ณดล
สวัสดีค่ะ
ดีลูก เป็นเด็กดีนะรู้ไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอเค เริ่มปฏิบัติภารกิจได้แจกอาวุธ แจกโชค พร้อมนะพร้อม1 2 3ใส่ได้
นี่ ฉันระเบื่อชะนีน้อยสองตัวนี้จริงๆเลย เป็นอะไรกันฮะผู้ชายเขาพูดซะขนาดนี้แล้วเนี่ยยังเล่นตัวกันอยู่ได้
จอร์จง่วงนอนแล้วอ่ะ
เหรอง่วงแล้วเหรอ ง่วงแล้วก็เชิญเข้าบ้านไปเลยไป ไป
พูดไหน
ไป เข้าบ้านเร็วๆลูก
พวกเรา พร้อมนายสองคน ลงไปได้
อุ๊ยวายมีปืนด้วย
ถ้าแน่จริงอะตัวตัวกันเลยมะ
ได้ จัดให้ อาระวัง กุดบายยิมาหัวใจ
อนาฉันจะจ้างให้เธอเป็นแฟนฉัน เธอจะเอาเท่าไหร่เธอว่ามาเลย
เธอเคยถามกับฉัน ที่ฉันรักเธอว่าอยากจะรู้รักเพราะอะไร